สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน วันนี้เจ๊เกียวจะพาเพื่อนๆนะคะมาชมต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่หน้าร้านของเจ๊เกียวนั่นเอง ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้บอกได้เลยว่าตั้งแต่ก่อนปลูกอู่ก็มีอยู่แล้ว และมันเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบอกได้เลยนะคะ ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้เป็นต้นไม้ใหญ่ต้องห้าม ห้ามตัดเป็นอันขาด มิฉะนั้นจะโดนค่าปรับบานตะไทเลยค่ะ นั่นก็คือต้นไม้ใหญ่ที่ทางหลวงเอามาปลูกไว้ ริมถนนสองฟากฝั่งถนนเลี่ยงเมืองค่ะ และต้นไม้ใหญ่ที่ว่านี้ก็คือต้นตะแบกนั่นเอง เห็นไหมคะ ใหญ่สูงเลยสายไฟแล้วล่ะค่ะ ซึ่งทางหลวงนะคะเอามาปลูกไว้นะคะ เมื่อก่อนนี้นะคะ เป็นที่ทราบกันดีนะคะ ว่าต้นไม้ทางหน่วยงานราชการเนี่ยห้ามเด็ดขาดเลยนะคะ ตัดโค่นไม่ได้นะคะ มีความผิดนะคะ ไม่ใช่ปรับอย่างเดียวนะคะ โทษถึงจำคุกทีเดียวนะคะ ทำลายทรัพย์สินของทางราชการนะคะ แต่เราสามารถที่จะตัดแต่งกิ่งได้นะคะ ถ้าลุกล้ำเข้ามาในบ้าน ได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่เมื่อถึงเวลานะคะ ที่ต้นไม้ใหญ่เหล่านี้นะคะ สูงมากเกินนะคะ แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับสายไฟอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทางราชการเขาจะมากำจัดด้วยตัวของเขาเองค่ะ มาตัดนะคะ แต่จำไว้อย่างหนึ่งนะคะ ทรัพย์สินทางราชการนี้นะคะ แตะต้องไม่ได้นะคะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน เห็นแค่ว่าเป็นต้นไม้ นั่นก็เป็นความผิดแล้วล่ะค่ะ ไม่ใช่โทษปรับอย่างเดียวนะคะ โทษถึงจำคุกทีเดียว นี่คือต้นตะแบกค่ะ แต่เวลาออกดอกจะสวยมาก เพื่อนๆเห็นดอกไหมคะ สูงมากทีเดียวค่ะ มีมาก่อนที่เจ๊เกียวจะสร้างอู่อีกนะคะ พูดแล้วก็ให้ความร่มเย็นนะคะ แล้วก็บังแสงนะคะ เป็นที่นั่งให้ลูกค้าสงบเงียบมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ บังแดดได้ด้วย นี่แหละค่ะคือข้อดีของต้นไม้ใหญ่อะค่ะ ขอขอบคุณในการรับชมนะคะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เจ๊เกียวด้วยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงดูแลสุขภาพกันให้ดีๆนะคะ โรคภัยไข้เจ็บ ออกนอกบ้านสวมแมสเป็นประจำนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ